สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ช่องนี่ช่องสอเจริญพัฒนาทุกท่านนะครับ สวัสดียามเช้า ยามเช้าตะวันโพลเพล วันนี้ก็สอเจริญจะพาไปทำอะไรต้องฝากติดตามด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ขี่หลังตุ๊กตุ๊กเอ๊ะขี่มอเตอร์ไซค์ตามตุ๊กตุ๊กเออ <laughs> เช้านี้ก็จะพามาหาของกินนะครับ
หมูแพงหมูแพง
หมูเพลงหมูเพลง หมูเห็ดเป็ดไก่เพลงนะ ถูกแต่เมียอย่างเดียวใช่ไหม
เมียถูกเสมอ
ดีเมียถูกเสมอขี้ <laughs>
อ๋อ
นะโอ้ยเด็กนี่นะ
อ๋อ
โอ้ตุ๊กตุ๊กคันเรงครับ
โอ้มันร้องแต่เนี่ยน่าจะอะไร
เอาโทรศัพท์มาดิโทรศัพท์มาดิโอ้บรรยากาศยามเช้าก็โอ้โหหมอก
ร้อง
หมอกเต็มเลย
ร้องไงวะ
เมื่อกี้จอดรับ <laughs> เด็กน้อย <laughs> ร้องไห้ขี่รถ <laughs> ไม่เคยนั่งตุ๊กๆนะครับ น้องอังเปานะเส้นทางนี้ก็จะไปไปนานะ ไปหว่านปลานะครับ คือ คือขุดสระไว้ที่เถียงนา แล้วก็เลี้ยงเลี้ยงปลาไว้นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่สระเลยครับ โอ้ ตอนนี้ก็มาถึงทุ่งนาแล้วนะครับ
เขาเปิดวน
โอ้วัวนะ
เออ
เอฟ ซี จะมองเห็นไหมอยู่ไกลแสนไกล กล้องนี้ก็ซูมไม่ได้นะครับ นี่เด้สระเราถึงแล้ว ตัวนี้ก็เป็นป่าเขาลำเนาไพรอาจจะสั่นหน่อยนะครับ เช้าเช้าหนาวหนาว
ไม่ได้ถอนหรือเปล่า
ไม่ถอน
ว้าว
นี่ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว โอ้ วันนี้เสียคิวก็มาด้วย <laughs> เดี๋ยวจะดูกันว่าวันนี้จะได้ไหมปลา เมื่อวันนั้นพากันมาไล่ระเอิญจน <laughs>
สามวัน
จนนี่ปล่อยมาจะเป็นจะเป็นเดือนแล้ว ถึงไหมเกี่ยว
ปีใหม่ตั้งแต่ปีใหม่ไง
ตั้งแต่ปีใหม่ใช่ไหม
ใช่
ไม่รู้จะได้หรือเปล่าเนาะ ประมาณเท่าไหร่สิบห้าวันได้ไหม
เออยังไม่ถึงเดือนเลยอันนี้ก็เดือนอยู่เดือนอะไรเนี่ย
โอเคครับ เดี๋ยวจะพาไปดูตอนหวานเลยนะครับ โอ้ โอ้แม่สาวน้อยเหาะอี
เราไปส่องดิ
โอ้แม่สาวน้อย เมื่อตอนนั้นก็หญ้าแถวนี้เต็มเลยครับ รอบสระเลยนะครับ มันจะมีหญ้า
ตอนนี้ตัดให้บัวแล้ว
ที่ตัดให้งัวหมดแล้ว นี่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ้ง อู้เยอะไหมล่ะ
อ่ะ ปลา ไปปลา
นี่นะครับ ปลาครับเนี่ย
ปลา
เห็นแต่เยอะขนาดนี้เนี่ย วันวันนั้นที่ผมหว่านเนี่ย ไม่มีเลยนะครับน้ำมันใสนะครับ
ไม่ได้
หว่านยังไงก็หว่านไม่ได้
เอาหวานอาหารไป
หว่านอยู่สองวันนะครับ เนี่ย
ตายอยู่สี่กิโล
นู่นนู่นคนหว่านอยู่นู่นครับนู่นโอ้เอาทำไมเอาแหนี่มาล่ะนะ อู้ดูพี่น้องนี่อู้
อู้อู้ปลา
อู้ เจริญจะนับมีต้องไตรกรันติด
หือปลาหมอโอ้ปลา
ปลานิลหรือเปล่า
ปลานิล
งอปลานิลเหรอ เอาคิดว่าแต่ปลาหมอปลาพยาบาล อันนี้ปลาเขาเรียกปลาอะไร
ทับทิม
ปลาทับทิม
ทับทิมสยาม
ทำไมไม่เป็นกลมๆล่ะ
กระเท
กินอาหารละจะไปกินอาหาร
จาน
โอ้นี่คนคนมารอซื้อเต็มเลยใช่ไหมเนี่ย
เลย
โอ้ดีแท้
ดูคนนี้ก็ยังมาแย่ง
นี่นะครับ อันนี้
สีขาก็มารอเก็บตกนะคะ
ปลาปลา
อันนี้ปลาเลี้ยงนะครับ ปลาทับทิมนะครับ เนี่ย
โอ้โอ้
แล้ว
โอ้นี่
มันโยกะโด
นี่ก็ลูกพี่มารอกินอาหารนะครับ เนี่ย
ใช่ลูกพี่นี้ด้วย
ตา
ยอมเลย
นี้ด้วยจ้ะ ยายยันจะบอกอะไร
ได้ปลา ปลากัดไอตาไหน
โอ
ตัวนี้
้
ตัวเนี้ยมันเคย
ตัวปลา
มันเคยทำของยายหล่นลิง
ปลา ปลา
สนใจก็สั่งได้นะครับ <laughs> เป็นเพราะเปิดออเดอร์อย่างนี้เองที่หวานไม่ได้ปลาวันนั้น <laughs> สระนี่ก็ความกว้างประมาณหนึ่งไร่นะครับ
ฮัลโหล
วานลง
แล้วตัวใหญ่มันไปไหนหมดล่ะ
แต่มันบุกมาก็ได้กิน
มันยังไม่มาหรอกตัวใหญ่
เจ้ามา
ด้วยไงตัวเล็กมันกิน อุ้ยไม่ตัวที่
ตัวใหญ่อะนะ
วานอาหาร
เดี๋ยวพามาดูแหดีกว่า
ไม่วิ่งมานี่
เอาวันนี้เราเอาอันนี้มานะ ไอแหเอ็นเราไม่ได้เอามาแล้วนะ
มาหนู
เอาแหเอ็นก็เอามาเหมือนกัน อันนี้ อันนี้เราจะหว่านไอแหนี่ก่อน
เป็นเทนี่ก่อน กันพลาด
กันพลาดทำไมเอ็นมันเป็นยังไง
ดินมันรูมัน ห่างเกิน
ดูมันห่างเกิน อืมเอาแหนี่หวานไม่เอาแหผมมาหวานล่ะ อู้ดูพี่น้องฝั่งโน้นก็มีนะครับนะ ฝั่งโน้นจะเป็นพวกตัวใหญ่ๆนะครับ ที่อยู่ที่ลึกๆอ่ะเขาจะซ่อนเนี่ยเนี่ยเนี่ย มันจะมีวิ่ง
ยังเนี่ยตามทีมอส
อู้ไอเผือกเผือกกับพี่น้องไอเผือกนั่นน่ะ
เออ
ไอเผือกนั่นแสดงว่าตัวใหญ่นะครับ
แล้วอ๋อดีดีดี
นั่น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 
มาเห็น
นู่นไอเผือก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  เสียดายนะครับ กล้องกล้องนี้ซูมไม่ได้นะครับ
โอ้แปลว่าตัวใหญ่เริ่มออกมากินแล้วหิวแรง
หิวแรงหิวแรง อู้อันเผือกอันเผือก
อุ้ยอุ้ย
ถ้าตัวไหนขาวๆนี่ตัวเผือกๆนี่คือตัวใหญ่นะครับ ตัวประมาณสองโลนะครับ
ตัวใหญ่ประมาณกี่โล
โอ้
โอ้เต็มเลยตรงนี้
ไอ้บ้าทมจะมาแล้ว
โอ้นี่นี่ตัวใหญ่
อ้าวนู่นใหญ่อยู่นู่นนู่น
กระเป๊กอีกตัว
เดินไปเดินมา
ไหนตัวใหญ่
หวานรอบจ้า
โอ้ดุน ทำยังไงจะมองให้ เอฟ ซี เห็นนะว่าตัวใหญ่มันอยู่ตรงไหนอะ
มองผ่านมันก็มองมันมองไม่ออกหรอกว่ามันเป็นตัวใหญ่
เนี่ย ต้องต้องมองสังเกตดีๆนะครับไอตัวขาวๆคือตัวใหญ่นะครับ แบบตัวเผือกๆอะเดี๋ยวเดี๋ยว
มอง
โอ้ปลาเลี้ยงก็อย่างนี้เลยพี่น้อง ตะวันจริงๆถ้ามันไม่ตกใจแล้วก็หายจ้อย
แล้วลูกมันอยู่ข้างๆเต็มเลยนะ
<laughs> อู้นู่
ตัวมันจะน้อยตัวนิดเดียว
บักเอฟเลย
โอ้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 ปลาไปนู่น
อาหารก็จะประมาณนะอาหารมัน ตอนเช้ามันกี่กิโลนะให้ให้มันกิน
ถามน้าแป๊กไม่รู้กี่กิโล
ตัวเจ็ดกระป๋อง
เจ็ดกระป๋องประมาณกี่กิโลล่ะ
ประมาณสามโลมั้ง
สามโล อ๋อให้วันละสามโลนะครับ
แล้วมันใหญ่มันมาข้างๆแล้ว
เอาเสียคิว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้
สอเริ่มพัฒนา
<laughs> โอ้นี่มาดูปลาเนาะ
จับฝูงก่อน
ดูปลา
โอ้เสียคิวดูปลาเลย
ต้องดังก็มาด้วยครับ
แล้วเนี่ยตัวใหญ่
<laughs> อ่าเราจะติดตาม
เอามาถ่ายเนี่ยตัวใหญ่นี่
ผมผมซ้อมไม่ดังครับ
<laughs>
มันจะดังหมด
ตัวใหญ่เห็นไหมนั่นน่ะ นู่นหนูสองตัวเลยมีอีกตัวหนึ่ง
อืมเดี๋ยวดูนะจังหวะนี้จังหวะหวานปลา
สามตัวแล้ว มาสามตัวแล้วตัวใหญ่
สิเป็นจังใดเนาะโอ้นี่ตัวใหญ่นี่ เอา ดูเลยพี่น้อง นี่
อ่า
โอ้เอาดึงมาไว้ทำไมน่ะ
แล้วปลามันดึงลงคน
<laughs> ต้องต้องกระโดดตามต้องกระโดดตาม
ปลามันตัวใหญ่แล้วมันดึงคนไปด้วย
ปลามันดึงคนแล้วนี่
เอาคอยดูช็อตเด็ดนะครับว่า จะได้ ไอ้ไอ้เผือกกี่ตัวนะครับ
จะได้กี่ตัวครับ
โอ้ดึงมาแล้วดึงมาแล้ว
เงียบ
เงียบกริบบ่
ไม่มีอะไร
ไม่ใช่เหขาดหมดบ่
ดึงดึงปลาไม่มีปลาอยู่ในแหเนาะ
เพราะมันรู้ทันแล้วแบบเวลาพอตะแหมันไปปุ๊บมันรู้เลย
ถ้าถ้าจังหวะดีๆนี่เอาไอเอ็นมาเมื่อกี้พอดีเลย นี่นี่นี่ติดแล้วอู้ ตัวใหญ่แท้
ใหญ่เท่าฝ่ามือ
เอานิ้วก้อยน่ะ
ใหญ่เท่านิ้วก้อยใหญ่กว่านิ้วก้อย
ไม่ใช่แหใหญ่น่าจะได้
ครับ โอ้นู่นคนมารอซื้อปลาแล้ว ลุงคุณลุงคุณลุงโอ้นี่นี่ไอ้เผือกไอ้เผือกหรือเปล่า
เดียวเปล่าของมือ
อืม
ติดปลานิลด้วย
มันก็ติดนะ ปลานิลก็ยังมีนะ
อ้าวเตรียมมาถอดเด้อ
โอ้โหเต็มเลยเต็มแหเลยพี่น้อง อู้เน่เน่เน่อู้อู้เต็มเลยเต็มเลย
โอ้ โอ้ยตัวใหญ่ด้วยดิ
อู้
โอ้โหได้ตัวใหญ่หนึ่งตัว
อู้ไอเผือกก็ได้ด้วย
ไอ้เปลือกสีขาว มาเด้อ
โอ้เต็มเลยฝีมือฝีมือ
นี่ฮะ อ๋อนี่อยู่นี่ยันบ้านเลยค่ะ
นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ
โอ้
้
เยอะต้องสิน้องฟอง
ยสอง
บักเอฟเลยดูครับเนี่ย โอ้ไอเผือกตัวใหญ่มากเลย
เทียบฝ่ามือเด้อเทียบกับฝ่ามือดูสิ
ว้า ว
สองตัวเลยแต่อุ้ยมันออกมาแล้ว
สองตัวเลยโอ้โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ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 
ตัวนี้ประมาณโลกว่าแล้วเนี่ย
stop stop คุยกันก่อน
สองตัวเหรอตัวใหญ่อ่ะ
โอ้ นี่มีตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งนะครับเนี่ยนี่ตัวนี้
สองฝ่ามือ สองฝ่ามือ
สองฝ่ามือ นี่ตัวใหญ่ตรงนี้ตัวหนึ่งนี่โอ้สุดยอดโอ้
โอ้ย
น้ำมาเด่น
เต็มกล้องเลยพี่น้อง สดสดร้อนร้อนหนาวหนาว
เดี๋ยวเอาอันนินลงก่อน
อันรุ่นปลาอะไร
ปลานิน
อันนี้
ทำไมมันแปลกปลากับเขาเนี่ย
เดี๋ยวมันตายมันต้องรีบเอาปล่อย
เพิ่งปล่อยเอามาจากสระลุงเรินมันยังไม่อ้วน
อ๋อ โอ้
อันนี้เพิ่งเอามาปล่อย
<laughs>
เออดัน
ไม่ได้ไปวานสาลุงดูบ้างเนาะ
ของลุงนี่มีแต่รุ่นนี้นี่
น่ะ <laughs> วาน
โอ้บ้านอะตู้ทมนู่นสองกิโลน่ะ
โอ้
ทำไมทำไมตัวใหญ่ๆมันตาแดงทำไม
สองกิโล
นี่ในกระอันอ้อยจะไหนนี่มันนับเนี่ยหมู
อ่ะ
งั้นก็บ้องเราเจีย
ขอจับหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวมันรึงยาเอ็น
อานุรึงได้รุดนี่
อืม โอ้
แล้วตัว
บ้าน
เอาปลาอยู่นี่ไม่จะช่วย
สี
เดี๋ยว
เจงมา
เอออันนี้จึงอันชวนเดี๋ยว
ฮะ
โอ้อาหารก็ยังไม่ทันหมดเลยเนาะ
อ่ะอ่ะอยู่กับพี่อยู่ใกล้พี่อ่ะ
ยังยัง
ทำไมไม่วานอาหารให้หมด
อยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆ
ยังไม่รอบสามไม่ค่ะอ้อยมาจุย
ให้มาเกะก่อนเนาะ
อันนี้เอาเตียนนี่มัดกันบ้านจ้ะ
อืม
ปลาเหยียบเออกินมัด
เนื้อด่าเนื้อด่า
นั่นแหละ อันนี้แค่แหแรงนะครับเนี่ย
โอ้บ้านตูทม
โอ
นี่มองนี่มอ้งมองจรนหลาย
บักเอฟเลย
เด้มันลองเจริญเด้
บัว
เมออเดอร์เมเคลียนนะกันเลย
เนี่ยก็เคลียนกันเลย
อ๋อยายหิว
บ้านอะทมตัวม่วง
โอ้ด่าทมทมอีก
เข้าปาก
เอออาปากใหญ่มั้งถึงเข้าปาก
โอ้ตัวใหญ่เดี๋ยวประมาณนี่ทั้งหมดนี่ประมาณกี่กิโลแล้วนี่ดูไปแล้ว
เออสิบกิโลนั่นเอง
เนาะเป็นสิบนะเนาะ
ไปหมดเลยเหรอ
สิบโลยี่สิบโล
โอ้โอ้ใจเย็นๆดิอีปล่อยน้องปล่อยน้อง
ในตรง
โอ้
แม่เอาลูก
โอ้ลูกพี่กินอะไรลูกพี่
แล้วมั้งขนาดนี้
โอ้พอเตอ เอาอาหารปลามาให้ปลาหมอนี่
ปลาสีขา
มารอแต่กินอาหารอะไรนี่มันน่าโดนเถอะ
เยอะเยอะเยอะ
แรงรุดต้าน
อืมเดี๋ยวจะมาดูเหที่สองนะครับว่าสีได้บอ
แล้วแค่นี้ก็พอละ
นะก็พอแล้วนะ โอ้ก็จะลองอีกสักแหหนึ่ง
เดี๋ยวมันจะตื่นมันจะไม่กินอาหาร
อ๋อเดี๋ยวมันจะตื่นนะครับ <laughs> น้ำบอกว่าเดี๋ยวมันจะตื่นนะครับหวานแค่นี้ก็พอนะครับอันนี้ก็ได้เป็นสิบโลแล้วนะครับเนี่ย
รุ่นกิน
พ่อจ๋าเอาลูก
เฮ้ย
พ่อจ๋า
วัดเนี่ย
นี่นี่นี่ดู เลยดูในกรง้
โอ นี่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 
จ้า
เต็มเลย
เต็มบุ๊บเลยมีตัวใหญ่สองตัวด้วย
ครับ นี่
โรคอยู่เรอยู่ชัยสั้น
โอ้ ได้หนึ่งถุงปุ๋ย
อ่ะแม่
<laughs>
อือหือดินเต็มอะ
เดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบสระนะครับ โอ้นี่นายจะทำกระต๊อบด้วยนี่ จะทำเถียงนานะครับเนี่ยจะทำโอ้เป็นเอ้ยห้องน้ำได้หรือเปล่า วันนั้น น้าแกเอาอิฐมาลงนะครับเนี่ย โอ้นี่เด้นี่ จะทำเป็นห้องน้ำนะครับ ตรงนี้นี่ ได้เท เทอะไรเท เทคานหรือเทอะไรนะผมผมก็ไม่ค่อยรู้นะงานสร้างก่อสร้างเนี่ย เทไว้แล้วนะครับ จับ center กับเชือกเรียบร้อยนะครับ <coughs> นี่จะเป็นส้วมนะครับ โอ้ตรงนี้จะเป็นอะไรเนาะ ที่เก็บของหรือเปล่า โอ้ตรงนี้ทำเป็นห้องน้ำนะครับตรงนี้ห้องสุขา โอ้มีปูนมีอะไรครบได้เลยตรงนี้ อืม ทำกระท่อม เอาไว้เวลาเฝ้าปลานะครับ เดี๋ยว เพราะปลามันเยอะนะครับเนี่ย ปลาเยอะมากเลยถ้าเกิดกลางคืนนี่ ถ้ามาแอบหว่านนี่ <coughs> รู้เรื่องเลย เนี่ยที่มีหญ้าตรงนี้ในช่วงนี้นะมันจะเป็นหลุมปลาเต็มเลยครับตอนนั้นที่ผมลงหว่านนะครับ เต็มเลยหลุมปลา ดูดิครับดิ โอ้โหเยอะมากเลยครับ แต่ว่าที่ว่าไม่หว่านหลายรอบเป็นเพราะว่า ถ้าเราหว่านบ่อยๆปั๊บ ปลามันจะตื่นนะครับช่วงกลางวันนี่ เราให้อาหารปุ๊บเราหว่านเลยเจอตรงไหนเยอะๆเราหว่านเลยนะครับ ถ้าถ้าหว่านซ้ำๆบ่อยๆแล้ว เหมือนที่เราที่ผมหว่านวันนั้นนะครับคือหว่านทั้งวันก็หว่านไม่ได้นะครับ คือน้ำน้ำมันใสนะครับน้ำมันใสแล้วคราวนี้ ปลามันเห็นเราเวลาเราเดินมาฝั่งนี้ เดินฝั่งนี้ปุ๊บมันก็จะวิ่งมาฝั่งทางนี้นะครับ แล้วเราหว่านก็หว่านไม่ได้เลย ตามจริงปลามันเยอะมากนะครับวันนั้นว่าจะหว่านไปขาย หว่านไม่ได้เลยนะครับ ก็สระมันก็พื้นที่ก็ไร่หนึ่งเนาะมันก็ใหญ่นะครับแล้วเราหว่านก็หว่านคนเดียวมันก็หว่านไม่ได้นะครับ ขนาดว่า มาลอยตรงกลางแล้วก็หว่านไม่ได้นะครับ
นี่แหละที่ผัดไอเค็มลงไปขายจะเพื่อน
หนักไหมป้า นะ
ควร
ประมาณกี่กิโล
กว่าโล
สิบกิโล คนหรืออะไร <laughs> อีกคนละสิบกิโลจ้ะ <laughs>
ไปป่ะ
โอ้ไปหมดแล้วนะมันตกใจใช่ไหม
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วบอก โอ้ เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สบายดีครับ